เปิดไปที่นี่พี่น้อง พ่นอุ่นนี่เด้นี่ปิดสามมือยังบ่ดับอยู่ เตานี่ ยังว่าทอน ควันออกมันแตกนะ มันฟิวนะ แต่อาการจังซี่ต้องต้องฟ้าวโกยพี่น้องถ้ามันอุ่นๆ มันมันดับบ่สนิทนะ อันตรายอยู่ผู้ใดนะใส่ถุงมือนำ อื้อหือ โอ้ ไอฮ้อนหึมๆเลยพี่น้อง ฮ้อนวืบเลย อื้อหือ โอ้ได้หลายคักอยู่ เบิ่ง หลายเติบหลายเติบ อันนี้ก็ได้หลายนี่ซ้ำนี่ ได้หลายอยู่พี่น้อง แต่เฮ็ดยามมีลมเนี่ยจังหน่อยพอพอลมมัน พัดไอ้ ขี้ฝุ่นนี่ออกตอนเฮาลงไปมันก็สิได้บ่นั่นนะ อันนี้มีควันสีฟ้าย้อนไม้น้อยข้างเทิงนี่ล่ะพี่น้องไม้มัน ถ้ามันบ่มีไม้หมู่นี้มันแห้งเสมอกันมันสิได้หลายกว่านี้เด้ นี่เฮามาถ่าตรงนี้ให้มันไหม้นี่ ปกติตื่นมาตีสี่ปิดได้โลดนะของลอตโต้นะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เอาขึ้นเด้อบัดนี้ เอาขึ้นยากเด้ถ้ามันเต็มๆจังซี่พี่น้อง มาเหมือนเดิม ลง โอ้อุ่นอุ่นอุ่น ผู้ใดบ่กล้าก็อย่าเด้อพี่น้อง ฮ้อนไข่หำยาวๆเลยนี่ โอ้ รองเท้านี่สำคัญเลยล่ะ สำคัญเลยรองเท้า นี่ถ้าแม่นเขาอั่น เพิ่นบ่เลี้ยงนี่ทาอยู่นั่นเด้อนี่พี่น้อง นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่น เพิ่นเบิดทานนะ เลยจำเป็น หึเป็นได นี่สมมุติเนี่ยไม้เปียกนี่ไม้เปียกเลยเนี่ยพี่น้อง นี่เป็นลักษณะนี้ อย่างที่ดีก็ ทิ้งให้มันแห้งดีๆซะนะ มันสิพาหมู่บ่ค่อยได้ไหม้ ย้อนว่ามันควันเบิดบ่เป็น ถ้าเราบ่ถ่าให้มันนั่นเบิดควันมันก็บ่ บ่ไหม้นะ ถ้าเราเบิ่งทันนี่มันได้หลายตัว นี่นะเตาน้อยๆแบบละโตนี่ได้หลายพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือ ถ้ามีไม้หน่อยๆเขาก็เผาได้โลดจังซี่นะ สี่ปุ๋ยห้าปุ๋ยก็อยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนสองเดือนไป ห้าหกปุ๋ยนี่ แม่นบ่ล่ะ ครอบครัวหนึ่ง จะขุดไว้ก็คุ้มอยู่นี่ เราตัว ขุดไว้ก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง นี่ไม้อิหยังบ่นี่แข็งแข็ง อืม ไม้ขี้เถ้าขี้หยังนี่ล่ะ เขาออกมาเป็นถ่านยังแข็งเสียเดียวนี่ เห็นบ่เห็นชัดบ่ ถ้ามันเต็มมันมันได้หลายมันลงยากพี่น้อง เอาขึ้นยากนะ หัวสีดวน เอาซ้ำนี้ก่อน แล้วตัวเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วค่อยถ่ายเบิ่งอีกเนาะ จะเข้ากัน ถ้ามันได้หลายนี่ ต้องได้เซาหายใจเด้พี่น้อง <laughs> มันเมื่อย ผู้ใดเฮ็ดทานได้นี่ก็ ว่าจิตใจนี่ สมบุกสมบันเติบพี่น้อง หลักความ ลำบากได้พุ่นนะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดทานได้นี่ เราตัวก็ถือว่ามัน คักอยู่เติบอยู่แหละ ความสมบุกสมบัน ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ว่าคักอยู่ เตานี่เสียบ่ใหม่ก็สิหลายเติบอยู่พี่น้อง ตีเป็น ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นณปัจจุบันนี้ เราตัวเอาเป็นมันไปขวางซอย ซอยแผ่นเหล็กนะแผ่นเหล็กมัน มันเสีย มันแอน มันซุมนี่แหละมันเลยบ่ใหม่ไฟมันเข้ามาบ่ตรงนะ เนี่ยจำเป็นบ่รองอากาศจำเป็นมากเลย มันสิเป็นจังซี่ล่ะที่เราโตเฮ็ดถ่านใหม่เบิดตลอดนี่ก็ญ้อนอันเดียว รองอากาศซื่อๆวางไม้ไปทางตรง ส่ำนั้นน่ะ บ่เป็นหยังเผาใหม่ แต่มันสิเสีย เสียเตาเฮา เสียเวลาเตาเฮาไปซื่อนะบ่เป็นหยังดอก <laughs> อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย พักไปก่อนเด้อ อ่าพี่น้องแล้วแล้วก็สิประมาณซ้ำนี่แหละ ซ้ำที่เห็นนี่ ได้หลายเติบเลยพี่น้องสำหรับลอตโต้ ห้าหกพุ่นเด้ บ่ใหม่ก็สิ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเนาะ ในเตาอีกเล็กน้อย ก็สิได้จัก <coughs> หุงหนึ่งบ่ละ ปึ๊บ เป็นได พูนจุน ส่วนหมูกูบ่ จุนพูนบ่ ประมาณนี้ล่ะ โอ้ คุ้มค่าบ่เจ้าว่า พอเฮ็ดไว้บ่ แต่ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดขาย คักๆนี่เฮ็ดเตาใหญ่ค่อยสิคุ้มนะพี่น้อง อันนี้เราเฮ็ดเฮ็ดเตาสำหรับ ภาคครัวเรือนนะ เหลือเราค่อยขายจังซี่นะที่เราโตเฮ็ด มันบ่ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดขายดอกแค่ว่า มันมีวัตถุดิบนะ วัตถุดิบเราของฟรี ถ้ามันไหม้บ่เบิดมันสิเป็นสีจังซี่เด้อ แต่ก็พอได้อยู่ ควันเล็กน้อยนะ ประมาณนี้ ท่านมันขายบ่ได้ก็บ่บ่ต้องขึ้นหยังยากพี่น้อง ให้มีไว้นะมันสิเป็นไม้น้อยไม้ใหญ่บ่เป็นไม้เกี้ยงสู้เขาบ่ได้เขาบ่ค่อยซื้อ ถึงยามแท้ๆมันบ่มีแท้ๆมันก็ขายได้คือเก่านะ เขาก็จอบจอบช่วงพุ่นละ หน้าฝนแม่นล่ะตุนใส่ใต้รางบ้านเฮาไว้นะ ไว้หลายๆเลยแต่มันยังขายบ่ได้เนาะ เฮ็ดจังซั่นล่ะแต่ก่อนก็เฮ็ดจังซั่นล่ะเอาไปตุนไว้ใส่ใต้รางไว้ ถึงเวลาแท้ๆคนเผาบ่ได้เดี๋ยวเขาก็มาซื้อเฮาเองนะ ลองเบิ่ง มันมีอยู่เด้ ช่วงคนเฮ็ดหลายๆมันก็ตำกันนะ เฮาก็บ่ค่อยได้ขายก็ก็มีกันแต่ว่าพุ่นล่ะมันสิเป็นหน้าฝนพุ่นล่ะ ช่วงที่เขาเผาบ่ได้ มันค่อยสิได้ขาย เตาที่เห็นนี่ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ดอกพี่น้องมันหยัดดีนำเนี่ย ได้หลายเติบอยู่ คุ้มค่าอยู่ดอก บ่คุ้มสำหรับลอตโต้นี่ได้สามได้สามเครื่องซี่น่ะ ลอตโต้ค่อยว่าสิว่ามันบ่คุ้มแต่มันได้หลายส่ำนี้ค่อยว่าคุ้มค่าอยู่ กรอกใส่ถุงก็ ห้าหกนะ เออหรือว่าคุ้มคุ้มเติบอยู่เด้พี่น้องสำหรับเตาแบบลอตโต้ ผู้เป็นเพี้ยนหยัดเนี่ยนี่โอ้ย สบายสบาย เอาเวลาไปอย่างอื่นนำนะอย่าเผาถ่านหลายมันอันตราย สำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ